มา แอนแทนแทนนะคะ สวัสดีค่ะ พบกับหญิงอีกแล้วนะคะ สวัสดีจากออสเตรเลียนะคะ เพื่อนๆก็อาจจะเห็นหน้าปกแล้วนะ ก็ไม่มีอะไรตื่นเต้นนะคะ วันนี้หญิงจะมาแกะกล่องไอ้เจ้า iPhone 12 นะคะ ซึ่งเป็น iPhone 12 ที่หญิงสั่งมาคือ เป็น Pro Max นะคะ iPhone 12 Pro Max เลยนะ คือรุ่นใหญ่ที่สุดนะคะ เป็นครั้งแรกนะคะ อันนี้เป็นครั้งแรกที่หญิงจะใช้ เขาเรียกว่าอะไร ที่ว่าเป็นรุ่น Plus อะ เพราะว่าปกติแล้ว หญิงไม่ชอบมันใหญ่นะคะ ไม่สามารถแบบว่าใส่กระเป๋าข้างหลังกางเกงได้อะไรอย่างเงี้ย หญิงใช้แต่ว่ารุ่นเล็กๆมาตลอดนะคะ ไม่เคยใช้ Plus เลยนะคะ วันนี้จะเป็นครั้งแรก โอเค พูดมากเจ็บคอนะคะ คงอยากดูกันแล้วใช่ไหม หญิงก็ อยากดูเหมือนกันนะคะ อันนี้คือยังไม่ได้เกาะ ไม่ได้แกะนะคะ ยังไม่ได้แกะกล่องเลย เพิ่งได้รับพัสดุมาแล้วก็ยังไม่ดูข้างในนะคะว่าเขาให้อะไร มาบ้างนะ ก็ หญิงจะมาแบบว่า คือทุกคนอยากเห็นมากนะคะ แม้แต่คนที่บ้านก็ยังไม่ได้เห็นนะคะ เราก็จะมาแกะไปด้วยกันนะคะว่า มันมีอะไรให้บ้าง ที่เขาแบบว่าอัปเกรดอะไรอย่างเงี้ย หญิงก็ search มาบ้างนะคะว่า ไอ้เจ้า Mac Pro เขาเรียกว่า Pro Max เนี่ยมัน ขนาดไหนบ้างอะไรเงี้ย แต่ว่า ความรอบรู้ของหญิงก็ไม่ได้มากนะคะ เกี่ยวกับพวกเทคโนโลยีเท่าไหร่ ไม่อยากบอกว่าคุณสมบัติมันอะไรยังไงนะคะ เพื่อนๆก็ไป search หากันเองเนาะ ไปเลยกันดีกว่า พูดมากเจ็บคอนะ อันนี้จะบอกว่าที่นี่หญิงต้อง พรีออเดอร์ เหมือนกันนะคะ สำหรับเจ้าตัว Pro Max หญิงต้อง พรีออเดอร์ เอานะคะ แต่ว่าสำหรับรุ่นอื่นก็คือสามารถสั่งได้นะ แต่ว่าก็ใช้ เห็นละ <laughs> แต่ว่าก็ใช้เวลาไม่นานนะคะ ใช้เวลาแค่2 น่าจะ2อาทิตย์นะคะ หญิงก็ได้ของแล้วนะ มา แอน แทนแทนนะคะ Mac Pro ไม่ใช่ Mac Pro iPhone 12 Pro Max นะคะ ชิ้นนี้ ก็เจ็บแบบว่าเจ็บหนักนะคะ เจ็บหนักมาก จะบอกเลยว่ายังไม่ได้แกะจริงๆนะ ไอ้ตรงนี้ก็ยัง นะคะ กล่องเขาก็ จะเล็กจะบางกว่าหรือเปล่า บางกว่าเจ้า โทรศัพท์รุ่นอื่น เพราะว่ารุ่นอื่นเขามี เพราะว่าได้ยินมาว่ารุ่นเนี้ย ไอเป็นรุ่นแรกที่เขาไม่ให้ไอตัวชาร์จมานะคะ เราก็ จะมาดูกัน ก็แสดงว่าหญิงก็ต้องเสียเงินอีกรอบนะคะ คน นะคะ Oh my god หญิงสั่งเป็น ที่จริงแล้วหญิงอยากได้เป็นสีชมพูนะคะ คือGold Rose Gold นะคะ แต่ว่า รุ่น Pro Max มันไม่มี Rose Gold นะ หญิงก็เลยต้องสั่งเป็น Gold แทนนะคะ ว้าวว้าวนะคะ ก็ถือว่าไม่ใหญ่นะ ไม่อยาก เดี๋ยวหญิงเอาหยิบเข้ามาใกล้ๆนะคะ ก็ ในนี้ก็จะเป็นโทรศัพท์ใช่ไหมคะ โทรศัพท์ตัวนี้ แล้วก็มี เห็นไหมเอ่ย มีแค่ เดี๋ยวขอลองก่อนนะ คือประมาณว่า มัน จริงๆอ่ะ หญิงไม่ค่อยชอบ คือเห็นไหม เพื่อนๆเห็นว่ามันเป็นเหมือนกับกล้องมันจะนูนออกมานะคะ แล้วทีนี้ มันก็จะขีดข่วนอะได้ง่ายนะคะ คือเราต้องซื้อ อ้อ <laughs> ไม่ใช่หรอก โทรศัพท์มายังไม่ถึงนะคะ แต่ว่าหญิงซื้อเคส มาไว้เรียบร้อยแล้ว <laughs> คือเคสหญิงก็สั่งจาก Apple เหมือนกัน แต่ว่ามาเร็วกว่านะคะ ก็ได้เคสมาก่อนนะคะ ก็มีโทรศัพท์นะคะ ในกล่อง ก็มีเป็น สายชาร์จตัวนี้นะคะ ให้ แล้วก็เป็น เหมือนจะเป็นสติกเกอร์ ทั่วไปนะคะ เหมือน Apple ทั่วไป สติกเกอร์ Apple นะคะ แล้วก็ ไอตัวหมุด เข็มหมุดตัวนี้นะคะ แล้วก็ใบ เหมือนเขา save แบบว่าพวกอุปกรณ์ในกล่องอะ มากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะว่าหญิงไป research มาก็คือ ไปค้นหาเขาก็พูดประมาณว่าเหมือนกับ Apple อ่ะเขาพยายามที่จะ ช่วยเกี่ยวกับว่าพวกลดโลกร้อนนะคะ ก็คือเหมือนเขาพยายาม แล้วก็อีกอย่างนะคะ คือเขาบอกว่า ความแตกต่างของเจ้าไอ้ Pro Max นี้คือ เขาใช้เหมือนกับ เขาเรียกว่าอะไรอะ เขาเรียกว่าอะไร ใช้มาจากเหมือนกับพวกของพวกรีไซเคิลอะค่ะ เออ คือมันเจ๋งอะนะ คือเขาเป็นประมาณว่า Apple เขาเป็นประมาณว่าเหมือนพยายามช่วยในเรื่องลดโลกร้อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็มาดูสายชาร์จ แต่ที่แน่ๆเขาบอกว่าคือเราจะต้องซื้อไอ้เจ้าสายชาร์จใช่ไหม ใช่นะคะ เพราะว่า ใช่ เพราะว่ามันเป็นแบบนี้นะทุกคน เห็นไหมเอ่ย เดี๋ยวนะ เห็นไหม คือเราก็ต้องไปซื้อ แล้วหญิงก็ไม่ได้ซื้อมานะ แล้วหญิงจะชาร์จยังไง ถามว่า แล้วคิดว่าไอ้ตัวเนี้ย มันน่าจะไม่เหมือน เห็นไหม อันนี้นะคะ ไอ้ตัวชาร์จ เดี๋ยวนะ หญิงมี อ๋อ ได้นะคะทุกคน คิดว่านะคะ ก็ลอง อันนี้เป็นสายชาร์จที่มาจะกับรุ่นที่ก่อนหน้านี้นะ ที่ใช้พวกชาร์จสายiPhone พวก iPhone 10 ของหญิงมี iPhone 10 ใช่ไหม อ๋อ ชาร์จได้นะคะ แต่ว่าเหมือนกับตัวเนี้ย ก็คือมันมากับอะไร ที่ต้องซื้อตัวเต้าชาร์จอีกต่างหาก ใช่ไหม อีกแบบหนึ่งนะคะ อ้าว ชาร์จเข้าแล้วด้วย <laughs> ฮัลโหลแล้วนะคะ ฮัลโหล ก็ประมาณนี้นะคะ ก็ได้ เดี๋ยวหญิงจะชาร์จ เดี๋ยวถอดออกก่อน อันนี้ลองให้ดูนะคะ ก็คือถ้าใครมีสายชาร์จของiPhone 10 ของตั้งแต่ iPhone 10 ขึ้นมา เพราะว่าหญิงชาร์จ iPhone 10 ใช่ไหม อันนี้ก็ชาร์จได้นะคะ แต่ว่าไอ้เจ้าตัวข้างหลังที่คิดว่า ไอ้ที่ว่าเป็นแบบว่าเขาเรียกว่าใช้วางไวเลสแบบนั้นนะคะ ก็คืออันนั้นก็ต้องซื้อเพิ่มนะคะ โอ้ย ไม่กล้า คือประมาณว่า โอเค ก็มีประมาณนี้นะคะ เขามีแค่สายชาร์จให้ มีโทรศัพท์ แล้วก็กล่องก็เล็กขึ้นนะคะ ก็ มีให้แค่นี้นะคะ ไอ้เต้าเราก็ต้อง สายชาร์จนี้คือ ไม่มีประโยชน์อะไรเลยนะคะ เพราะว่า เราต้องไปซื้อเต้าที่มันใช้กับไอ้เจ้าชาร์จแบบเนี้ย ตัวกลมตัวนี้นะคะ แบบนี้นั่นเอง นะ ก็ ประมาณนี้นะคะ หญิงก็ไม่ได้รอบรู้อะไร ก็ประมาณว่าเอามาให้ดูก่อนว่า แต่ที่ search มาคือที่รู้ๆเขาบอกว่า ถ้าสำหรับคนที่ ชอบในการ ถ่ายรูปหรือว่าทำวิดีโออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ไอ้ตัวเนี้ยตอบโจทย์ได้ จะมีลูกเล่นตัวหนึ่งอะที่ใช้ทำได้เหมือนกับพวก เขาเรียกว่าอะไรโปรแกรมอะไรสักอย่างที่มันสามารถ สำหรับพวกเล่นพวกชอบแบบว่าตัดต่อหรือว่าเล่นพวกภาพอะไรเงี้ยปรับแต่งภาพอะไรอย่างงี้นะคะ ก็ รุ่นนี้ตอบโจทย์นะคะ แล้วก็เขาบอกว่าถ้าอย่างไอ้ 12 มินินะคะ ก็ จะคล้ายคลึงกันกับไอ้เจ้า ตัวใหญ่เหมือนกันนะ แต่ว่าสำหรับคนที่แบบชอบอะไรเล็กๆ แบบว่าพกพาไปได้สะดวกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ถูกใจนะคะ เจ็บตัวเยอะมาก <laughs> นะคะ ก็ สีก็ไม่ได้ อย่างครั้งแรกยังคิดว่า เอ้า ฉันสั่งโกไป คือประมาณว่าสั่งสีทองไปนะคะ มันจะทองขนาดไหนอะไรเงี้ย ก็ถือว่าไม่ทองนะคะ ไม่แบบว่า เห็นไหม มันก็จะแบบ ชอบจังเลย ชอบไอ้ตัวด้านข้างนะคะ แล้วเขาบอกว่าเหมือนกับเราสามารถตั้งได้นะคะ อ้าว โอเค ขึ้นมาแล้วนะคะ ตัว หญิงชาร์จไปเมื่อกี้เนาะ เขาบอกว่ามันตั้งได้ <laughs> นะคะทุกคน อ่ะ แต่ไอ้โต๊ะที่หญิงทำมันไม่ตรงนะ เดี๋ยวนะ เฮ้ย เหมาะสำหรับ ประมาณว่าสะดวกสบายสำหรับในการคนชอบถ่ายเฟลซี่ เอ้ย <laughs> เซลฟี่นะคะ ชอบถ่ายรูปหรือว่าถ่ายวิดีโอโดยที่แบบว่า เราไม่ต้องแบบว่านะ ไม่ต้องหาขวดน้ำมาตั้งอะไรประมาณเนี้ย มันเลิศนะคะ เลิศก็ตรงนี้แหละ ตรงที่มันตั้งได้นะ ก็ ของขวัญสำหรับ คริสต์มาสนะคะ ให้ตัวเอง <laughs> คริสต์มาสปีใหม่ วันเกิดคริสต์มาสปีใหม่ อะไรอีก รวมรวบไปในหนึ่งเดียวนะคะ เจ็บตัวแพงมาก คือในชีวิตนี้ไม่เคยซื้อโทรศัพท์แพงขนาดนี้นะคะ ก็อันนี้ก็อาจจะเป็นเครื่องที่ เพราะว่าหญิงมีก็คือเป็น 7 ใช่ไหม 7 แล้วก็มา 10 10 แล้วก็มา 12 ก็คือแบบว่าไม่ได้ซื้อแบบว่าทุกรุ่นที่ออกมานะคะ ไม่ไหวนะคะ Apple คือเจ็บนะคะ ก็คงอีกนานนะคะ ได้รุ่นนี้ไปก็ใช้ให้แบบว่าคุ้มค่าจริงๆเนาะ ก็เอาเป็นว่านะ เอามาให้ดูนะคะ 12 Pro 10 ของหญิงเป็นที่หญิงซื้อเป็น 12 Pro Max นะคะ ขนาดเท่าไหร่ 512 เลย ก็คือรุ่นที่แบบว่าถ่ายรูปได้ยันล้านเลนโลนอะ <laughs> ประมาณนั้นเลยทีเดียวนะ ก็นะคะ ประมาณนี้ ส่วนข้อมูลอื่นๆยังไงนะ ทุกคนก็ไป search หากันเอาเองนะคะ หญิงก็ไม่ใช่รอบรู้เรื่องอันนี้เท่าไหร่ แต่ว่าหญิงรู้ตอนที่เราอ่านน่ะ เราเข้าใจนะคะ ว่าเราต้องการอะไรอะไรนะคะ แต่ว่าให้จำหรือเปล่า ไม่นะคะ ไม่จำ ขี้เกียจนะคะ memory น้อย สมองน้อยนะ <laughs> เอาไว้จำอย่างอื่น ก็ถูกใจสำหรับของขวัญให้ตัวเองนะคะ ของขวัญแบบว่าปาดเหงื่อ กระเป๋าแห้งไปอีกนานนะคะ ก็เอาเป็นว่าคลิปนี้หญิงก็เอามารีวิวประมาณนี้นะคะ แกะกล่องวันนี้ก็เป็น iPhone 12 Pro Max นะคะ ก็ปลาบปลื้มนะคะ เป็นที่ถูกใจนะคะ สีไม่โกแบบว่ามากเกินไป แล้วก็เหลี่ยมตรงมุมแบบว่าถือว่าโอเคนะคะ แล้วก็ไม่ได้ใหญ่มากขนาดนั้น เดี๋ยวนะ ก็ถือว่าหญิงถ้าเป็นตัวนี้เป็น 7 ใช่ไหม ตัวที่หญิงมีเป็น 7 แล้วตัวนั้น 10 ก็ถือว่ายังโอเคนะคะ ไม่ได้ใหญ่เทอะทะมากมาย เพราะว่าขนาดเขาเรียกว่าอะไร ขนาดของความกว้างตัวเนี้ย มันก็ถือว่าน่าจะใส่กระเป๋าหลังได้โอเคอยู่นะคะ ก็เอาเป็นว่านะ ส่วนข้อมูลอื่นๆยังไงก็ไป search หากันนะคะ วันนี้หญิงไปแล้วนะคะ เจ็บหนักไปปั่นเงินก่อน ต้องทำงานหนักมากนะคะ เพื่อที่จะ <laughs> นะ โอเค วันนี้หญิงก็ฝากไว้แค่นี้นะคะ แล้วยังไงเจอกันใหม่คลิปหน้านะ วันนี้หญิงไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย Hello Hello.